งานพาไม่เคยไปด้วยกันไอ้คงลืมมันสองเฮานั่งเบิ่งเดือนงาน ดอกคูณไอเด็ด
สวัสดีครับพบกับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้วันนี้ผมพามาชม เครื่องเสียงนะครับรถแห่ น้องวิทยานะครับซึ่งเป็น วัยรุ่นสร้างตัวนะครับเหมือนกับว่าทำอาชีพแบบนี้แล้วก็ได้อยู่ดูแลแม่ที่บ้านต่างจังหวัดนะครับมาประกอบอาชีพเครื่องเสียงเปิดตามงานแล้วก็รถแห่นะครับ เดี๋ยวเราไป พบกับน้องวิทยาแล้วก็พูดคุย แล้วก็ชมเครื่องเสียงกันครับ น้องวิทยานะครับเป็นเจ้าของเครื่องเสียงเอ่อเป็นยังไงมายังไงถึงได้มาทำเครื่องเสียงแบบนี้ครับ มามาประกอบอาชีพแบบนี้ครับ
อยู่ซื่อๆนี่แหละครับ อยู่บ้านกับแม่แล้วบ่มีหยังเฮ็ด
โอ
ก็เลย
้
เอามาลองเฮ็ดเบิ่งครับ
อืม แบบใจรักบ่ที่แรก
รักครับ
บ่ ใจรัก
ใจรักเหรอครับตอนแรก
อ๋อใจใจรักนะครับครั้งแรก
ครับ
น้องวิทยาอายุเท่าไหร่ครับน้องวิทยาตอนนี้
ยี่สิบห้าครับ
โอ้ยี่สิบห้าปีนะครับคือพี่พวกพี่ๆลงทุนให้อยู่กับแม่
ครับ
แล้วก็มา เปิดเครื่องเสียงตามงานต่างๆ
ครับ บ่แพงครับ
ขึ้นอ่าคำเป็นสามคืนขึ้นยังสี่จักบาท
ก็อยู่ประมาณสี่พันห้าถึงห้าพัน
สี่พันห้าเมาส์เลยบ่
ครับ
รวมทั้งไฟด้วย
ครับ
คณะรถแห่น้ำเท่าไหร่
ก็อยู่เจ็ดพัน ถึงแปดพัน
รวมเปิดเครื่องเสียงแล้วก็รถแห่ด้วยประมาณสามคืนสี่คืนก็เจ็ดพันห้าประมาณนี้นะครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราไปชมเครื่องเสียงกันครับให้น้องวิทยาพาชมนะครับ อ่าไปดูกันก่อนเลย ก่อนที่จะมาเป็นเครื่องเสียงได้ต้องมีอะไรก่อนครับ
มีนี่แหละครับ
บ่
มีตู้มีมีขยายมี power นี่แหละครับ
บ่มีตู้ตู้นี้เฮ็ดเองบ่
เฮ็ดเองครับ
ตู้นี้เฮ็ดเองบ่นี่
ครับ
โอ้นี่นะครับตู้ ชุดนี้เมาเรียกอะไรครับข้างบนนี่
ไหนครับ
เขาเอิญนี่ยังทางเทิงอ่ะ
เสียงกลางครับ
อ๋อเสียงกลางแล้วก็มีฮอนบ่เขาเอิญ
ครับ
มีเสียงกลางแล้วก็ฮอนแล้วก็ตัวนี้คือ
ตู้เบส
ตู้เบสนะครับโอ้วันนี้เรา ถ่ายทำกันแบบฝนตกช่ำๆนะครับเดี๋ยวมาดูภาคขยายกันบ้างครับนี่นี่คือชุดเดียว
ครับผม
ข้างหน้าเลยแล้วก็ออกงานได้เลยไม่ต้องเอาลงจากรถ
ครับข้างในนี่ชุดเครื่องปรุงครับ
เครื่องเสียง ข้างในนี่คือ
แม่นครับนี่ข้างในนี่
ควบคุม
ชุดเครื่องปรุงครับแม่นชุดควบคุมเสียงอะครับ
อ๋อชุด นะครับ ชุดเครื่อง
ข้างใน
เดี๋ยวเราไปชมกันครับ นี่นะครับคือตัว มี power ป่ะ power อยู่ตรงไหน
บ่ครับตัวนี้ชุดเครื่องปรุงอยู่ซื่อ
ชุดเครื่องปรุง
ครับ
ผมก็ไม่เข้าใจนะครับท่านผู้ชมครับก็คือต้องถามน้องเขา คือไม่ได้อยู่ในวงการนี้นะ
ครับ
นี่คือชุดเครื่องปรุงเป็นพวก ตัวปรับเสียงต่างๆอ๋อแล้วก็มีมิกเซอร์ใช่ไหมครับตัวนี้
แม่นครับ ครับ
เออมิกเซอร์แล้วก็มีตัว โน้ตบุ๊ก
ครับ
ใช้โน้ตบุ๊กเปิดเพลง แล้ว power ใหญ่มันอยู่ไหนครับนี่
อยู่ข้างหลังครับ
อ๋อ power ใหญ่อยู่ข้างหลังอันนี้ชุดเครื่องปรุงนะครับ น้องเขาเรียกชุดเครื่องปรุงก็คือการทำงานก็คืออยู่ใน หน้ารถเลยไม่ต้องลกยกลงคือควบคุมเองคนเดียว
แม่น
ไม่มีลูกน้องไม่มีอะไร
ครับ
ครับเดี๋ยวเราไปดู power กัน
ครับ
ว่ามีอะไรบ้างด้านหลัง นี่นะครับเป็นมาเปิดงานกฐินนะครับ ก็อยากจะแนะนำ รุ่นน้องนะครับที่อยู่รุ่นหลานแหละเรียกรุ่นหลานที่อยู่ในเออที่อยู่ในบ้านโนนสายหมู่สิบสองนะครับ
ข้างในเลยครับ
นี่เป็นชุด power โอ้ power กี่ตัวครับนี่
สามครับ
power สามตัวนะครับ แต่เสียงก็ออกหนักแน่นนี่นะครับผมฟังดูแล้วก็ออกหนักแน่นดี คือ เขายี่ห้ออะไรครับนี่
เปิดแอม
First Amp นะครับ เราไม่ได้โฆษณานะครับ แต่เราบอกยี่ห้อไปแล้วครับ
ครับ
First Amp นะครับ นี่ ก็เป็นชุด power แล้วก็มีอะไรอีกครับ สำรองไฟหรือเปล่า
หมอแม่นครับหมอดึงไฟ
หม้อดึงไฟคล้ายๆว่าตัวสำรองไฟไม่ให้ไฟกระชากนี้หรือเปล่าครับ
ครับ
แล้วก็ตัวตัวปั่นไฟ
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือครบวงจรเวลาเราไปออกงานแห่อะไรต่างๆก็ได้
แม่นครับ
ครับ ถ้าสนใจก็ ติดต่อมาน้องวิทยาเบอร์โทร
ศูนย์แปดหกแปดเจ็ดสามศูนย์ห้าศูนย์สี่
นะครับ ก็ติดต่อมาตามเบอร์ที่ผมขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ มี Facebook ไหมเอ่ย
เฟซบุ๊กวิทยาผมพันธ์ภาษาอังกฤษ
วิทยาภาษาอังกฤษวิทยาพรหมพันธ์
ครับ ครับ
เดี๋ยวผมจะขึ้นให้หน้าจอนะครับ ตัวนี้
ครับผม
นี่ครับ หากใครมีการมีงานก็ เรียกใช้ตามเบอร์ข้างล่างนี้นะครับ น้องวิทยาบ้านโนนสายนะครับผม ขอบคุณครับน้องครับ สวัสดีครับ
เข้าสู่ช่วงของสายหมอตามคำขอแล้วกันนะ พร้อมลุยยำน้ำเปื้อนโคลนทำหน้าหน้าฝนพร้อมสวดวันเคียงไหล จำได้ไหมน้อคำนั้นเป็นคำพูดไพลเมื่อห่าง